สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรหอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีนก่อนเสด็จนิวัตประเทศไทย
วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องเดอะพาเลอร์โรงแรมเดอะเซนต์รีจิสปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอรรถยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน ในอูเซียงตุง ผู้อำนวยการหอนิทรรศการเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีน สร้างขึ้นในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาพรรคคอมมิวนิสต์จีน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาคารมีลักษณะแบบคอลอนเนต สะท้อนสถาปัตยกรรมจีนแบบดั้งเดิม ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของอาคารมีเสารวม ยี่สิบแปด ต้น หมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์ สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน หลังผ่านสงครามนองเลือด ยี่สิบแปด ปี ทิศเหนือและทิศใต้มีเสารวม หก ต้น สะท้อนความหวังและส่งต่ออุดมการณ์ แสดงเจตนารมณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่นำพาประชาชนจีนไปสู่ชัยชนะที่ลานกว้างหน้าหอนิทรรศการ มีประติมากรรมขนาดใหญ่ แสดงถึงความศรัทธาความพยายามเอาชนะอุปสรรค ความฝัน และผลงานที่ยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ชาติจีนมีมานานกว่า ห้าพัน ปี ปัจจุบันมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนบริหารปกครองประเทศ การจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นไปอย่างช้าๆ มีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญหลายครั้ง เช่น ขบวนการเคลื่อนไหว สี่ พฤษภาคม ต่อต้านจักรวรรดินิยม และการตีพิมพ์บทความเผยแพร่ของลัทธิมาร์ก ทำให้คนรุ่นใหม่มีอิสระทางความคิด มีสำนึกทางการเมืองสูงขึ้นคิดจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ทำให้จีนพัฒนาขึ้นมาก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มพัฒนาระบอบสังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์แบบจีน ปัจจุบันเป็นยุคอยู่ดีกินดี และเริ่มต้นการพัฒนาเป็นประเทศสังคมนิยมที่ทันสมัยตามอัตลักษณ์แบบจีนนำพาประชาชนจีนและประเทศจีนไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เห็นความสุขของประชาชน ความสงบของบ้านเมือง และความก้าวหน้าของบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญ คณะบุคคลและพรรคจึงรวบรวมและตั้งประเทศ พัฒนาบ้านเมืองให้เห็นชัดเจนเช่นทุกวันนี้ การจัดแสดงมีความหลากหลาย ใช้แสงสีเสียงและสื่อผสม ช่วยให้เข้าใจง่ายแสดงเอกสารภาพถ่ายและสิ่งมีค่าทั้งของจริงและของจำลองมากกว่า สี่พันห้าร้อย ชิ้น นอกจากนี้ยังมีวิดีทัศน์ฉายประวัติศาสตร์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในยุคต่างๆ ทำได้น่าสนใจ เป็นทางให้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษสร้างชาติได้อย่างไร เป็นเรื่องสำคัญ มีประโยชน์ ทำให้คนในชาติมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่คิดแตกแยกหรือขัดแย้งกัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมืองและผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ทางวิทยาศาสตร์ การศึกษา วัฒนธรรม ส่งขอบคุณที่จีนสนับสนุนให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มาทำงานและเรียนรู้ มีความร่วมมือหลายโครงการที่จีนไทยร่วมกันทำ มีที่จีนสนับสนุนด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆ ด้านการศึกษาปัจจุบันมีการแลกเปลี่ยนไปจนถึงชั้นประถม แต่ก่อนมีแต่ชั้นอุดมศึกษา หวังอี้กล่าวว่ายินดีร่วมมือสนับสนุนทุกด้าน ไม่เฉพาะโครงการร่วมมือไทยจีน โครงการในพระราชดำริต่างๆ จีนก็สนับสนุน และจะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆ จีนไม่ห่วงวิชาการยินดีถ่ายทอดให้ จีนพยายามพัฒนาตนเองในลักษณะที่เป็นจีน ต้องสำนึกว่าเป็นชาติอะไร และเห็นว่าทุกประเทศควรพัฒนาตามวัฒนธรรมของตนเอง ไม่ควรมีการแทรกแซงกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษเสด็จนิวัตประเทศไทยใช้เวลาบินห้าชั่วโมงสิบนาทีถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยและผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งร่วมพิธีฉลองการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ ห้าสิบ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานเพื่อแสดงถึงมิตรไมตรีที่มีมาช้านาน ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปีส่งมุ่งสร้างและสืบสานความสัมพันธ์ทั้งกับผู้นำทุกรุ่นทุกระดับและกับประชาชนจีนอย่างต่อเนื่องคนจีนเป็นมิตรที่ดีไม่ทิ้งอดีตจดจำประวัติศาสตร์และให้เกียรติบุคคลสำคัญ ที่นครกวางโจวได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนจีนมณฑลกวางตุ้งทำให้ทราบพัฒนาการความเชื่อมโยงและการส่งต่อความรู้ทางการแพทย์แผนจีนจากรุ่นสู่รุ่น ที่บริษัทโฟซานนิวชิววานอาร์ติสติกเซรามิกจำกัดและสวนผ้าไหมเทียนยี่ชิวทำให้ทราบว่าการฟื้นฟูหลังปฏิวัติวัฒนธรรมทำให้งานศิลปะหัตถกรรมสำคัญของท้องถิ่นพัฒนาเป็นของสำคัญของประชาชาติจีนทั่วโลก ที่สถานีตรวจวัดนิวทริโนใต้ดินแห่งเมืองเจียงเหมินทำให้ทราบว่าการคิดค้นสิ่งที่ยังไม่เห็นประโยชน์มีความสำคัญเวลาค้นคว้าวิจัยจะพบสิ่งใหม่ที่นำมาประยุกต์ใช้ได้เป็นการมองไปข้างหน้าทำให้มีความรู้เพิ่มพูนขึ้นเก็บไว้ใช้วิเคราะห์วิจัยเชิงลึกต่อยอดไปถึงวงวิชาการต่างๆได้อีกมาก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกสันทัศน์นันทิภาคหิรัญผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกธนรัตน์ หิรัญบูรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวร่มพิษศรีน้อยใจบุญกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดตรัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุมาลิมประเสริฐคณบดีคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินการจัดการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันตกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินการจัดการแข่งขัน นายคเนศประสาทการเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางอานิมาอาจารยทการภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อการผ่าตัดรักษาเนื้องอกผิวหนังบริเวณลำตัวข้างซ้ายและหนังตาล่างซ้ายพร้อมทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนชื่อบิงโกพันธุ์บีเกิลเพศผู้อายุ สิบสอง ปี ในการนี้ทรงวางแผนเกี่ยวกับการให้ยาสลบแก่สัตว์ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดโดยทรงพิจารณาตามความเหมาะสมกับสัตว์ป่วยเช่นอายุน้ำหนักและระยะเวลาที่ใช้ผ่าตัด ทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือด้วยพระองค์เองเพื่อมั่นใจได้ว่าสัตว์ป่วยจะได้รับความปลอดภัยสูงสุดก่อนทรงให้ยานำสลบทางหลอดเลือดและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ทั้งนี้การเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งเกิดขึ้นในสัตว์ได้ด้วยเช่นกันปัจจุบันพบว่าอัตราการเกิดในสัตว์มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมวที่ใกล้ชิดและอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันกับมนุษย์ ส่วนหนึ่งมาจากสัตว์เลี้ยงเหล่านี้มีอายุขัยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงและการได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมร่วมด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสนพระทัยและทรงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้ทรงงานด้านวิสัญญีทางสัตวแพทย์เพื่อการผ่าตัดรักษาสัตว์ป่วยโรคเนื้องอกและมะเร็งมาแล้วเป็นจำนวนมากจึงทรงมีความเชี่ยวชาญและพระทัยถึงลักษณะและกลไกการเกิดเนื้องอกและมะเร็งอย่างลึกซึ้งอันจะนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อการป้องกันและการรักษาที่มีประสิทธิภาพทั้งในคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมในอนาคตต่อไป วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทาราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ มีผู้เข้ารับปริญญาบัตรจากวิทยาลัยในสังกัด สามสิบเก้า แห่งจำนวน สองพันเก้าร้อยเอ็ด ราย โอกาสนี้มีโอวาทความว่าการที่บัณฑิตกำลังจะก้าวเดินออกไปสู่การเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพ การปฏิบัติการด้านสุขภาพที่ดีนั้นบัณฑิตต้องมีความพร้อมในสามด้านหลักคือด้านวิชาความรู้ความสามารถบัณฑิตต้องหมั่นพัฒนาตนเองหมั่นศึกษาหาความรู้วิทยาการและเทคโนโลยีใหม่ๆพร้อมกับติดตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและมีความคิดเชิงวิเคราะห์สังเคราะห์ ด้านร่างกายจิตใจและสังคมบัณฑิตต้องดูแลสุขภาพกายและใจของตนเองให้แข็งแรงและมีความเข้มแข็งเป็นแบบอย่างที่ดีของการดูแลสุขภาพเพราะบัณฑิตทั้งหลายต้องพบกับสภาพและสถานการณ์จริงของสังคมที่มีความหลากหลายจึงเป็นความท้าทายในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในสถานการณ์จริงซึ่งต้องมีการปรับตัวปรับใจยอมรับและรับฟังในความคิดต่างของบุคคลเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับทีมงานวิชาชีพให้เกิดประสิทธิภาพ และด้านคุณธรรมจริยธรรมสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอีกอย่างที่จะมีผลกับการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายในการดูแลและบริการสุขภาพด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ บัณฑิตจึงต้องหมั่นฝึกอบรมและเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมมีความตระหนักและมีความรับผิดชอบในหน้าที่เสียสละและอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมการปฏิบัติตนให้มีความพร้อมดังกล่าวจะทำให้บัณฑิตประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานเกิดความภาคภูมิใจในบทบาทหน้าที่ของตนเองมีความรักสามัคคีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อการสร้างเครือข่ายพัฒนาตนพัฒนาคนและพัฒนางานเพื่อให้เจริญก้าวหน้าต่อไป วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเเก้า ที่ผ่านมาได้พัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยในพื้นที่บริการได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน สี่ร้อยสามสิบ โครงการให้เกิดความยั่งยืนในพื้นที่ แปดร้อยหกสิบแปด หมู่บ้าน องคมนตรียังได้รับฟังการบรรยายสรุปจากคณบดีแต่ละคณะเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในคณะเพื่อร่วมยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยและรับฟังการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่ใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนา soft skill ด้วยให้ตนเป็นนักคิดนักสื่อสารประสานและนักสร้างนวัตกรรม ที่ผ่านการปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ชุมชนพร้อมทั้งได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บ่ายวันเดียวกันองคมนตรีได้ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ชุมชนโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงโครงการจัดการขยะครัวเรือนโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็กและโครงการไล่โว่โมเดลต้นแบบการพัฒนาชุมชนชาติพันธุ์อย่างยั่งยืน วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะการธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของหน่วยงานในองค์กรให้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวงในการพัฒนาพื้นที่สูงสู่ความสมดุลเกิดประโยชน์ทั้งต่อชาวเขาชาวเราและชาวโลกอย่างมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอมีเส้นทางคมนาคมสะดวกขึ้นมีไฟฟ้าใช้และมีสัญญาณโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกโครงการหลวงได้เร่งดำเนินการการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำจัดทำระบบกระจายน้ำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในชุมชน หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือนส่งเสริมอาชีพในพื้นที่การเกษตรรวม สองพันสองร้อย ไร่ปลูกผักและไม้ผลเมืองหนาวเพาะเห็ดเมืองหนาวฝึกอบรมการย้อมสีธรรมชาติแก่ชุมชนชาวปกาเกยออบรมการร้อยร้อยสร้อยร้อยสายและทำตลาดออนไลน์ ในตอนบ่ายองคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างบ่อเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราและอาคารแปรรูปปลาเรนโบว์เทราที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงบนพื้นที่สูงป่าเมี่ยงปัจจุบันมีบ่อเพาะเลี้ยงปลาเรนโบว์เทราแปดบ่อและอยู่ระหว่างก่อสร้างบ่อเลี้ยงเพิ่มอีก ยี่สิบสอง บ่อโครงการหลวงยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ดอกไม้แห้งมีจำหน่ายที่ร้านโครงการหลวงทุกสาขา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ